โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยพอดี ปุ่มของนาเล็กมันขัดข้องนาเล็กก็เลยอัดเสียงซาวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนาเล็กจะใช้วิธีใหม่เนาะ ให้เรามาที่ปุ่มตัวนี้นะคะ ปุ่มมุมซ้ายล่างเนี่ย ปุ่มมุมซ้ายล่างเนี่ยให้เรากดคลิกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีปุ่มเขาเรียกตัวนี้เขาเรียกว่า extension นะ เราสามารถจะเพิ่มปุ่มเข้าไปได้ว่าเป็นอะไร ในที่นี้เนี่ยให้เด็กๆเลือกไปที่ text to speech นะคะ text to speech text to speech นี่มันจะมีบล็อกอยู่แค่ 3 บล็อกแค่นี้มี speak มี set voice แล้วก็มี set language นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราจะให้ม้าเป็นตัวพูดก่อนเนาะ หลังจากที่ม้า say hello เนี่ย เราจะสั่งให้ม้าพูดอย่างอื่นได้ไหม เราสั่งให้ม้าพูดอย่างอื่นได้โดยที่เราลากปุ่ม speak ตรงนี้มาเลยนะคะ แล้วก็ให้มันพูดได้เลยบอกว่าอะไรบอกว่า เป็น Merry Christmas Merry Christmas แล้วลองคลิกดูว่ามันทำงานเป็นยังไง
Merry Christmas.
ตอนนี้ม้าพูดเสียงเป็นอย่างนี้นะคะ
Merry Christmas.
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอตรงนี้ไปแทน
Merry Christmas.
เสร็จแล้วทีนี้เราบอกว่า เราอยากจะให้เซตเสียงให้มันเสียงมันแปลกๆ มันจะมีคำสั่งตัวนี้นะลูก คำสั่งเซตเสียง auto เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะเล็กขอลากเอามาแค่2ประโยคตรงนี้นะ แล้วเรามาลองฟังเสียงมาดู
Merry Christmas.
นี่คือเสียง auto ถ้าเป็นเสียงเทรนเนอร์เป็นยังไง
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Meow meow.
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกมันบอกว่าเป็นอันนี้ดีไหม
Merry Christmas.
ให้ม้ามันพูดเป็นสำเนียงประมาณอย่างนี้เนาะ ในขณะที่โพนี่จะพูดว่าอะไร โพนี่ก็เหมือนกันก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลากมา เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วเนี่ยเราจะใช้วิธีอย่างนี้ลูก ก็คือแทนที่เราจะสลับตัวละครเนี่ย เราให้ม้าพูดตัวเดียว แต่ว่า เวลาโพนี่พูดเนี่ย ให้เราเปลี่ยนเสียงให้มันเป็นคนละเสียง เราก็จะรู้ว่า อ๋อ มันคนละตัวทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะสามารถพูดโต้ตอบกันได้ ม้าพูดว่าอะไรดี ม้าบอกว่า How are you?
นะคะแต่ว่าตัวนี้เราก็เปลี่ยนเสียงเป็นตามเสียงที่เราชอบ นะเป็นชนิดเสียงแล้วมันก็จะเป็นชนิดของเสียงที่แตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็แล้วกันลองดูซิว่าเป็นยังไง
Merry Christmas.
How are you?
เพราะฉะนั้นม้าถามว่า how are you แล้วก็เสร็จแล้วทีนี้ก็ โพนี่ถามว่าเอา how are you ม้าตอบว่าอะไรม้าก็บอกว่า อะไรดีนะ speak แต่ว่าก่อนที่มันจะตอบให้มัน set auto ก่อนนะให้มันกลับมาที่เสียงที่เสียงเดิมของมันก่อนก็คือเป็นเสียงเทอร์เนอร์เราก็จะรู้ว่าอ๋อม้าเป็นคนตอบให้แยกเป็นสองเสียง เราก็จะเหมือนกับแยกตัวละครจริงๆแล้วมันเป็นตัวละครเดียวกันเนาะตอนนี้เราก็จะบอกว่า I'm okay I want to go to dance โพนี่อาจจะตอบว่าอะไรดี เวลาโพนี่พูดแล้วก็เปลี่ยนเซตเสียงใหม่นะ เปลี่ยนเป็นอันนี้แทน โพนี่ก็บอกว่า เปลี่ยนเสียงเป็นของโพนี่โพนี่จะใช้เสียง scratch บอกว่าอ๋อ เย่ก็ได้นะคะไอ้ตัวนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะให้มันตอบว่าอะไร
Merry Christmas.
How are you?
I okay, I want to go to dance.
Yay.
นะคะ ก็ชวนกันไป dance ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวนี้stop แล้วลอง play ทั้งหมดดู
Merry Christmas.
How are you?
I okay, I want to go to dance.
Yay.
พอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเปลี่ยนฉากนะลูก เราก็จะทำการเปลี่ยนฉาก การเปลี่ยนฉากเราก็มาที่ตัวนี้นะคะ เรา change backdrop อ๋อโทษที ตัวนี้ backdrop มาคลิกที่ตัวนี้ คลิกที่ตัวนี้ แล้วก็มาที่ backdrop ตัวนี้ เสร็จแล้วเพิ่ม backdrop เข้าไป เมื่อกี้จากตัวฉากตัวนี้เนาะ ตัวฉากตัวนี้เปลี่ยนสีก็แล้วกันเป็นสีฟ้าแทน มาที่ตัวนี้แทน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราทำไงดี จากฉากที่ถูกเปลี่ยนไปเนี่ย เราอยากจะให้มัน change color ด้วยดีกว่า เดี๋ยวขอใหม่ ไปที่โค้ด แล้วก็ไปที่ฉากเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ฉากเนี่ยมันจะมีเสียงเพลงที่เป็น background อยู่เนาะ เสร็จแล้วทีนี้พอมันมีการเปลี่ยนฉาก พอเมื่อกี้มันคุยกันเสร็จเนาะ อยู่ที่ม้าเมื่อกี้เราคุยกันเสร็จแล้ว เราบอกว่าเราอยากจะให้มัน ไปเปลี่ยนฉากต่อไป แล้วก็บอกว่าให้มันไปที่ look แล้วก็บอกให้มัน change backdrop switch backdrop to city 2 นะคะ ทีนี้ก็แสดงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ทุกครั้งเราจะต้องบอกว่าในตอนที่มันเริ่มเล่นเนี่ย ให้มันอยู่ที่ backdrop 1 ก่อนนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะมาถึงแล้วเดี๋ยวโปรแกรมมันจะถูกเปลี่ยนเป็น backdrop 2 ในทันที มันจะค้างอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกเป็น city 1 อันที่ 2 ก็เป็น city 2 แล้วลองกด play ดูนะคะ เอาใหม่
Merry Christmas.
How are you?
I okay, I want to go to dance.
Yay.
เดี๋ยวขอใหม่ เดี๋ยวขอดู backdrop ใหม่สิ งง backdrop backdrop อันนี้ city 2 สีม่วงนะ โทษที ขอใหม่อีกทีหนึ่ง city 2 สีม่วง สีฟ้าเป็น city 1 เนาะ กลับไปที่ม้า อันนี้เป็นตอนแรกเป็นสีม่วงก่อนก็คือ city 2 แล้วก็พอไปเสร็จก็ถูกเปลี่ยนเป็น city 1 เนาะ โอเค พอเปลี่ยนเป็น city 1 เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการจะให้ city 1 เนี่ยมันเปลี่ยนสีสลับไปมานะลูกเราอาจจะใช้คำสั่ง repeat ก็ได้ ใช้คำสั่งอะไรดีบอกว่าให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแล้วอยากจะให้มัน ไม่เปลี่ยนฉากดีกว่า แต่ว่าเปลี่ยนเป็นให้มันมีตัวละครเพิ่มขึ้นดีกว่า มีอะไรที่มันกระพริบกระพริบเนาะ เพราะฉะนั้นเราเพิ่มตัวละครดีกว่า นาเล็กต้องการจะเพิ่ม ตัวที่มันสวยๆ เป็นอะไรดี เป็นตัวเบลก็ได้ เป็นตัวเบลขอขนาดสัก 50% เนาะ เพราะฉะนั้นตัวเบลอยู่ตรงนี้ ให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องต้องการจะให้เบลมันตกลงมาเรื่อยๆ ในระหว่างที่ว่ามีการเต้นเนาะ เราก็จะมันตกลงมาเรื่อยๆ แล้วก็บอกมันบอกว่าถ้ามีการเว้นคลิก เราจะให้กระดิ่งมันตกลงมานะคะ เราก็บอกว่า forever forever แล้วก็ตอนแรกกระดิ่งอยู่ที่ตัวนี้เนาะ กระดิ่งอยู่ที่ตรงนี้ stop มันก็แล้วเราจะได้ลากกระดิ่งไปอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการได้เนาะ แล้วเราก็บอกมันบอกว่า go to เป็นตำแหน่งเริ่มต้นเนาะ แล้วก็บอกว่าให้มันตกลงมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะ อันนี้เราเคยทำกันแล้วนะ เราใช้คำสั่ง guide to นะคะ เราลองกด play ของตัวนี้ดูนะคะ กระดิ่งมันจะตกมาเรื่อยๆ ตกมาเรื่อยๆ ตกมาเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนอกจากตกลงมาเนี่ย อยากให้มันมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นโดยการที่เราจะ change color change สี change อะไรก็ได้นะคะ ลองดูนะคะว่าแบบไหนแล้วมันสวย อาจจะเป็นถ้าไมโซอิกเป็นยังไง โอ้ไม่รอด ไม่ได้ เป็น Fish Eye ได้ไหมอ๋อ ขอเคลียร์เอฟเฟกต์ก่อนนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันค้างอยู่ stop ก่อน แล้วก็เคลียร์เอฟเฟกต์ เคลียร์เอฟเฟกต์กลับมาอยู่ที่เดิม แล้วก็กดใหม่อีกทีหนึ่ง Fish Eye ก็คือมันใหญ่ขึ้น มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะฉะนั้น Fish Eye ไม่เอา เอาขอเป็นอะไรดีนะ ขอเป็น Color ก็ได้ให้มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ โอเค ทีนี้ถ้าเราต้องการจะให้ตัวของมันเป็น Glow ด้วยอีกตัวหนึ่งดีกว่าเนาะ ขอเปลี่ยน นอกจาก Color แล้วก็เปลี่ยนสีเป็น Glow ก็คือ มีการหายไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นเราอยากจะให้มันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้คำสั่ง ghost เนี่ย เดี๋ยวมันจะหายไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับให้มันด้วยเนาะ ตรงนี้ก็คือลดไป 25 ตรงนี้ก็ต้องเพิ่มไป ตรงนั้นมันเพิ่ม ตรงนี้ก็ต้องเป็นลดเนาะ 25 โอเค ขอใหม่อีกทีหนึ่งนะคะก่อนอื่นถ้าตอนมันเริ่มต้นมาเคลียร์เอฟเฟกต์นิดนึงก็ได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นบางทีมันจะมีของเก่าค้างอยู่ แล้วมันก็จะดูไม่ค่อยรู้เรื่อง เสร็จแล้วตัวกระดิ่งเนี่ยตัวเดียวมันน้อยไปอะลูก นั่นแล้วอยากจะได้เยอะๆ เนาะทำไงดี เราก็ Copy มาเลยลูก เอาวิธีที่ง่ายที่สุดเนาะ Copy แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งของ x ไปนะ Duplicate ไป Duplicate นะคะ Duplicate โทษที ท่านี้ Duplicate โอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้กระดิ่ง 3 อันเนาะ กระดิ่งตัวแรกอยู่ตำแหน่งนี้ พอกระดิ่งตัวที่ 2 เปลี่ยนตำแหน่งให้มันนะลูก เปลี่ยนตำแหน่งให้มันจาก x อยู่ที่ลบ74 เป็น x อยู่ที่ 30 ก็ได้ นะคะ ก็เปลี่ยนตำแหน่งที่ x อยู่ที่ 30 ก็ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ x อาจจะอยู่ที่ 100 ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่เราว่าเราชอบที่ขนาดเท่าไหร่ อ่ะ เราลองกดรันมันดูใหม่อีกทีหนึ่ง
Merry Christmas.
How are you?
I okay, I want to go to dance.
Yay.
ทีนี้จะเห็นว่ากระดิ่งมันลงมาพร้อมกันน่ะ ถ้าอยากให้มันไม่พร้อมกันทำไง เราก็มาปรับตรงนี้นะคะ จากไกด์เท่ากับ1เนี่ย อันนึงเนี่ยเท่ากับ1อันนึงอาจจะเป็นเท่ากับ 0.5 ก็ได้เนาะ อันนี้ก็เร็วไป ขอเปลี่ยนเวลาเป็น 0.5 แทนเนาะ มันก็จะตกลงมาไม่พร้อมกันละ อันที่2ก็เปลี่ยนเวลาให้มันเป็น 0.4 ก็ได้ 0.4 ก็ได้ โอเค ตอนนี้มันก็จะเริ่มทำงานไม่พร้อมกันละ ตกลงมาไม่เหมือนกันละ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครต่างๆ มันก็จะมีการมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เราสามารถจะใส่คำพูดให้มันเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เด็กๆลองดีไซน์ดู ขอเริ่มต้นดูใหม่อีกทีนะ
Merry Christmas.
How are you?
I okay, I want to go to dance.
Yay.
เสร็จแล้วปรากฏว่าเป็นไงคะ จริงๆแล้วกระดิ่งมันหล่นตลอด แต่เราอยากให้กระดิ่งเนี่ยมันหล่นมาเฉพาะตอนที่มันถูกเปลี่ยนมาเป็นฉาก2เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนคำสั่งจาก when click เนี่ยมาที่ตัว control นะ เราจะมีคำสั่ง when backdrop เปลี่ยนเนี่ยตัวนี้นะเราเปลี่ยนตรงนี้แทน สลับมันซะ เอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้แทนนะคะ เมื่อ backdrop ถูกเปลี่ยนเป็น city 1เนี่ยต้องเปลี่ยนทุกอันเลยนะคะ ต้องเปลี่ยนทุกอันเลย เพราะว่าเมื่อกี้เรา copy ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกอันถูกเปลี่ยนเป็น city 1 หมดเลยเนาะ โอเค อันนี้เอาออก ถูกเปลี่ยนเป็น city 1 เมื่อเวลาที่ฉากถูกเปลี่ยนถึงจะมีกระดิ่งตกลงมา โอเค ขอมาอีกทีนึง
Merry Christmas.
How are you?
I okay, I want to go to dance.
Yay.
จะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ย ปรากฏว่าก่อนที่มันจะเริ่มเล่นปรากฏมันมีกระดิ่งค้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนที่เราเริ่มเล่นของที่ม้าเนี่ย เราบอกว่าให้มัน เมื่อ City ถูกเปลี่ยนมาเป็น City 1ไอ้เมื่อถูกเมื่อฉากถูกเปลี่ยนเป็น City 1เนี่ย เราต้องการจะให้มัน hide โทษที ต้องมาตรงนี้เลย โทษทีนะ ก็คือเมื่อ backdrop ถูกเปลี่ยนมาเป็น City 1 ให้มัน hide ทั้งหมดเลยนะคะ ให้มัน hide แล้วก็พอมันเปลี่ยน City 2 ก็ให้มันโชว์นะลูกนะ เปลี่ยนเป็น 2 อันใหม่มาดูนี่เปลี่ยนทุกอันเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็น when backdrop ถูกเปลี่ยนเป็น City 2 ให้มัน hide แล้วก็ถ้ามันเป็น City 1 ให้มันโชว์นะคะ อันนี้คือเราต้องการจะกำจัด ตัวกระดิ่งที่อยู่ในฉากแรกออก เพราะว่าในฉากแรกมันมารบกวนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่ามัน hide เอาใหม่ขอเป็น when backdrop เปลี่ยนเป็น City 2 ให้มัน hide แล้วก็ถ้ามันเป็น City 1 ให้มันโชว์ โอเคเดี๋ยวลองใหม่ปั๊บ
Merry Christmas.
How are you?
I okay, I want to go to dance.
Yay.
โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเด็กๆลองทำของเด็กๆดูนะคะ ว่าจะเนื้อหาเป็นยังไง แล้วก็ส่งมาให้น้าเล็กดูหน่อยนะ เวลาที่เราจะส่งโปรเจกต์ให้น้าเล็กนะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะมีข้อมูลเก็บอยู่นะ เราจะมีข้อมูลเก็บอยู่ในของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราพอทำงานไปก็ให้กด save ไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ กด save ไปเนี่ยมันก็จะเก็บโปรแกรมของเราไว้ แล้วก็พอเรา save เสร็จเนี่ยให้เรากดแชร์ตรงนี้นะคะ กดแชร์ถ้าของใครยังไม่เคยแชร์มันจะเป็นสีส้ม ถ้าใครเคยกดแชร์แล้วมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้หมายถึงว่าทุกครั้งที่เราทำมันจะถูกแชร์ไปเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะส่งโปรเจกต์นะเล็กเนี่ยให้เราเข้ามาที่ See Project Page นะคะ มันจะเข้ามาที่หน้าโปรเจกต์รวม แล้วเราก็สามารถจะมากดเล่นตรงนี้ก็ได้นะคะ
Merry Christmas.
How are you?
I okay, I want to go to dance.
Yay.
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะแชร์โปรเจกต์ให้เพื่อนดูได้ คุณพ่อคุณแม่ดูได้ โดยการ Copy Link ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีคำสั่ง Copy Link อยู่ แล้วก็มันก็จะส่งลิงก์ให้เรา เราก็ใช้คำสั่ง Copy Link Copy มา มันจะอยู่ใน clipboard แล้วเราก็สามารถจะเอาตัวนี้ไปเพจตรงที่ ใน Line หรือใน Messenger ที่เราต้องการได้นะคะ อย่างของนาเล็กเนี่ยนาเล็กก็จะส่งใน Messenger นาเล็กจะส่งให้ใครนาเล็กจะส่งให้ ตัวเองก็ได้นะคะ เวลาเราส่งให้เดี๋ยวส่งให้ตัวเอง นาเล็กก็จะมาส่งให้ตัวเองนาเล็กจะส่งข้อความให้ตัวเองบ่อย คือเก็บบางทีข้อความเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรเราตั้งไว้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นข้อความตรงนี้เราก็ค่อยนำมาส่งต่อจากเพื่อนได้ เวลาที่เรามาดูเนี่ย ก็คือเราก็จะสามารถจะกดลิงก์ได้ อย่างถ้าเราอยู่ใน Messenger อย่างนี้นะคะเราอยู่ Messenger นะเราก็กดลิงก์เข้าไป มันก็จะมากดโชว์ในหน้าของโปรเจกต์ของเรา โปรเจกต์เดิม แล้วเราก็สามารถจะแก้ไขได้โดยไปใช้คำสั่ง see inside ข้างใน นะคะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองทำงานกันดูแล้วอย่าลืมส่งนะครับ